อยู่ครับผม อุ้ยอุ้ยมีไซส์ด้วย โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินไปได้ไหมเนี่ย โอ้โหเดินไม่ได้เว้ย โอ้โห โอ้โห ไม่ทันได้ตั้งตัวครับผมท่านผู้ชม อยู่ตรงกองขยะโอ้โหกระโดดหนีไปเรียบร้อย โอ้โห น่าเสียดาย ไม้แรกกัดเลยครับไม่ทันได้ตั้งตัว กัดโหดด้วย คลิปนี้ก็โอ้โห ปลาช่อนนะอย่างที่เห็นนะครับหมายก็จะยากนิดนึงนะครับผมนะก็ไปเดี๋ยวมีเกมแนะนำครับผมนะผมเล่นเกมนี้เลยนะครับผมสุดยอดมากนะ
ผมเล่นเกมหนูมันนี่เมาส์เกมหนูน้อยแจกเงิน เกมใหม่ล่าสุดที่ได้รับความนิยมมากๆเลยครับผมนะแค่หมุนวงล้อนะหาสัญลักษณ์นะสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ถ้าเรียงกันนะครับ เราก็จะชนะนะครับ สัญลักษณ์บางสัญลักษณ์นะก็มีรางวัลแตกต่างกันไปนะไม่ว่าจะเป็นมังกรประทัดนะส้มกองนะหนูน้อยนำโชคนะบางทีเราได้ต้นไม้ สีทองนะเราก็จะได้ free spin นะครับผมแตกง่ายครับได้จริงนะครับผมว้าว สุดยอดมากครับผมนะอืมสมัครเล่นเกมนะครับผมรับโบนัสไปเต็มๆเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุก user นะครับผมแถมยังมีรายได้นะครับจากการแนะนำเพื่อนอีกด้วยนะครับ สมัครเล่นได้ที่นี่เลยนะครับผม max เอ็กซ์ เก้า นะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับผม แอดไลน์ไปได้เลยนะครับผม แอด max เอ็กซ์ เก้า
ใครที่สนใจนะครับ แอดมาได้เลยนะครับผม แอด max เอ็กซ์ เก้า นะครับผมนะ user ใหม่นะครับ รับโบนัสนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มีหารายได้เพิ่มด้วยการแนะนำเพื่อนอีกด้วยนะครับผมนะ แอดไปได้เลยนะครับ แอด max เอ็กซ์ เก้า นะครับผม สุดยอดครับผมเล่นอยู่เป็นประจำนะ สุดยอด วันนี้ก็ แตก <laughs> นะ แจ็คพอตแล้วก็ออกมาตกปลาเลยนะครับผม โอเค แอดไปได้เลยนะครับผม แอด max เอ็กซ์ เก้า นะครับผม มีแอดนำหน้าด้วยนะครับผม โอเคครับ อุ้ย กัดแล้วเนี่ย จังหวะกัด วันนี้ฝืดครับผมนะ หลุดไปสองตัวละนะ กัดไปสอง <laughs> นะ กัดจังๆด้วยนะ หลุดหมดนะครับผม วันนี้ขอแค่รอดก็พอนะครับผมนะ เดี๋ยวมาดูต่อ หาต่อครับผมนะ ว่าจะหาเจอ อยู่ครับผม น่าจะเป็นตัวที่กัดเมื่อสักครู่ครับผมนะ เรียบร้อย นี่ไง นี่ครับผม นะ สวยๆครับผมนะ เต็มปากเลยครับผมนะนี่ครับ โอ้โห ตัวนี้ผมขอปล่อยแล้วกันนะครับผมนะทริปนี้ผม ไม่เอากลับครับผม <laughs> นะก็เบ็ดก็ยังไม่ทะลุนะครับผมนะ โอเคสุดยอดครับนี่ รอดแล้ววู้ดีครับ อ่า ดูดิ อือหื ส่งนานไม่ได้นะครับผมนะดูสภาพหมายแล้วกันนะครับ โอเค เรียบร้อย อู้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  อุ้ย อุ้ย กัดหลุดครับ โอ้ อุ้ยอุ้ยมีไซส์ด้วย โอ้โหมีไซส์ครับผม ลากไปเลยนะครับผมนะ ไม่ทันได้ส่งครับ โอ้โห โอ้โห ไซส์ใหญ่เลยครับผมเนี่ยฮะ อืม โอ้โหถ้าเก็บนี่ โอเคแล้วครับผมไม่มีเวลาทำอาหารไงนะไซส์สวยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยขอเก็บดีไหม นะเฮ้ยไซส์สวยครับท่านผู้ชม เนี่ยอือโอ้โห สุดยอด นะขอเก็บไว้เล่นดีกว่านะเดี๋ยวปล่อยแล้วกันนะครับผมนะทริปนี้ผม ไม่เอากลับครับผมเพราะว่าปลาที่เอ่อเคยตกได้นะครับผม กินยังไม่หมดเลยนะครับผมก็ยังเก็บไว้ในตู้นะครับ ก็ ขอปล่อยแล้วกันนะครับถึงแม้จะไซส์สวยนะครับก็ขอปล่อยนะครับนี่ฮะ ว้าวไซส์สวยเลยทะลุครับผมนะนี่ฮะ วู้สุดยอด ขอปลดก่อน กัดสวยมาก อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ปล่อยเดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดสาดเว้ย เพราะว่าปีนี้น้ำมันเยอะนะ ขอเก็บไว้เล่นดีกว่าครับผมนะ หมายนี้มันอ่านักตกปลาตกยากด้วยนะครับผม นะให้มันขยายพันธุ์นะโอเค สุดยอดเดี๋ยวขอปล่อยดีกว่าอืม นี่ครับผม ไปเร็วจัง เสียงตอนเราเดินเข้ามาครับดังไปครับผมนะ ทำให้ปลาตื่นครับ หมายแตก มันเริ่มระแวงครับผมนะไม่กัด เห็นไหม มันไม่กัดละ นะ ลองหาดู อุ้ย หลุดไปเรียบร้อย โอ้ หมายแตกด้วย นะ หากัดนะ อยู่ครับผม อยู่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  ตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่ โอ้ นี่ครับผม ไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะเนี่ย นะออกมากัด นะ ไม่รู้มีฉากกัดหรือเปล่านะครับผมตัวที่สามแล้วเนี่ย โอ้โหถ้านะเธอเก็บนะ โอ้โห จะโทรไปให้เมียตำน้ำพริกรอเลย <laughs> โทษทีครับทริปนี้ไม่เก็บครับผมนะ เพราะว่าอาหารซื้อตลาดดีกว่า <laughs> โอเคครับขี้เกียจทำนะครับผมเรียบร้อยครับผมเนี่ยครับตัวที่สามครับ เหยื่อยางชงครับผมสุดยอดตัวนี้ปล่อยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตโยนนะครับผมนะเพราะว่าปล่อยไปนะครับ ลงไปปล่อยไม่ได้นะครับผมนะ โอเคดู ปล่อย yes วู้ฮู้ อุ้ยมีเลือดสาดด้วย นะโอ้ กัดดีอยู่นะครับผมนะ เออ ก็ลองได้นะครับเหยื่อ soft bait นะสไตล์แบบน้าเทิงนะครับผมนะ คลิปก่อนหน้านั้นก็มาแนะนำแล้วนะครับว่า ใช้สายอะไรคันอะไรนะครับถึงจะเล่นแนวนี้ได้นะครับแนวสไตล์แบบน้าเทิงนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับวิทย์ งัด โหดๆนะครับ กับไม้ รกๆแบบนี้นะครับผมก็เอาอยู่นะครับผมกับคันอ่อนๆนะครับ ได้เลยนะ นี่ครับสุดยอด โอ้ โห ทริปนี้นะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับก็ทริปนี้ผลงานได้สามตัวนะครับผมเจอกันใหม่ทริปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามนะครับทริปนี้สวัสดีครับ